เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับในช่วงเงินงอกเงยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันกับการหาหุ้นนะครับที่มีมูลค่าที่น่าสนใจธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาปรับลดประมาณการของ จี ดี พี ไทยแล้วแน่นอนว่าบริษัทจดทะเบียนอาจจะถูกปรับลดประมาณการตัวเลขผลกำไรด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาหาหุ้นที่น่าสนใจในช่วงภาวะแบบนี้กันกับคุณธีรวุฒิ กานต์นิภากุลจาก ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับมาประเมินผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนหน่อยนะฮะล่าสุดในแบงก์ชาติลด
ครับ
จี ดี พี แล้วบริษัทจดทะเบียนเนี่ยผลกำไรมีโอกาสถูกปรับลดจริงๆถูกแน่ๆนะฮะแต่จะต้องถูกลดมากมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ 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 ก็จริงๆ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก่อนนะ ปีที่แล้วเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสัก
ครับ
เก้าแสนสี่หมื่น กว่าล้านทั้งตลาดนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจาก consensus เนี่ยยังค่อนข้างที่ยังปรับลงช้ากว่าที่ตลาด price in เข้าไป พูดง่ายๆคือนักลงทุนหรือว่า fund manager อาจจะรู้สึกว่ามันควรจะลดลงเยอะกว่าที่ consensus ซึ่ง consensus เนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะติดลบนะครับ
ครับ
แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมเริ่ม make note พวก sell note ต่างๆเนี่ยบอกไปแล้วว่ามันมีแนวโน้มที่จะไหลไปที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็น conservative case ของการ ปรับลดของ กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะ ซึ่งกลุ่มหลักๆที่ลดลงเยอะๆนะฮะบน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คาดเนี่ยน่าจะมาจากพวกกลุ่มพลังงานสาธารณูปโภคนะครับ
ครับ
อสังหาริมทรัพย์นะครับ กลุ่มปิโตรเคมี กลุ่มท่องเที่ยวโรงแรม ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูในแง่ของ เฉพาะ sector เนี่ยหลายๆตัว สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
ครับ
นะครับ แต่ว่ากลุ่มที่ยังคงแข็งแรงก็อาจจะยังเป็นพวกค้าปลีกเกษตรส่งออกนะครับ กลุ่มพาณิชย์ กลุ่มโรงพยาบาลที่ตัวนั้นอาจจะลดลงน้อยกว่า อาจจะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตัว
ครับ
บางตัวก็ยังมีพอมีปรับเพิ่มขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรวมๆทั้งหมด
ครับ
total เราคิดว่าถ้า conservative case ยืดเยื้อหน่อยก็คือประมาณสักถึงเดือนหกเรื่องของตัวไวรัสเนี่ยเราน่าเห็นจะเห็นการลดลงของประมาณการประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับผม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นตัวเลขของทั้งปีหรือว่าเฉพาะรายไตรมาสครับ
ใช่ครับ เป็นทั้งปีนะครับ นี่คือแบบ conservative case นะ อย่างที่บอกว่า consensus ยังอยู่ประมาณสักลบห้าถึงลบสิบอยู่นะครับ แต่เชื่อว่าท้ายที่สุดอาจจะไหลประมาณสักสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของ
ครับ
consensus นะครับแต่ worst case เนี่ย
ครับ
สมมติ worst case หน้า เรื่องของปัญหาไวรัสเนี่ยยาวนานทั้งปีเลยนะ เราคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเราเห็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เป็นไปได้นะครับ แต่ว่านั่นคือ worst worst case แล้วก็โอกาสยังค่อนข้างน้อยมากที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น
ครับไตรมาสไหนน่าจะหนักสุดเราจะเริ่มฟื้นตัวไตรมาสไหนครับ
นะครับ ไตรมาสที่สองนะครับ ไตรมาสแรกเนี่ยงบที่โชว์กันเนี่ยคิดว่าจะยัง ไม่ได้ impact เรื่องของตัว ไวรัสเข้ามาเต็มเต็มไตรมาสนะครับ แต่ ไตรมาสที่สองเนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็นไตรมาสหลักเลยที่จะเริ่มเห็นการทรุดตัวลงหนักๆของกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับ
ครับถ้าจะกลับไปซื้อหุ้นนี่ต้องต้องเริ่มดูที่ไตรมาสไหนครับ
มุมมองของผมนะในแง่ของประเมินการเนี่ยเราคิดว่าปีนี้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระดับแถว เก้าร้อย จุด อ่า เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน จุดเนี่ยจะเป็นโซนที่เขาเรียกว่า พี อี ที่ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เท่า
ครับ
นะถ้าเป็น trailing พี อี เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สิบจุดห้า ถึง สิบเอ็ด เท่า ซึ่งถ้าเราไปดูย้อนใน crisis หลายๆรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการยกตัวยกตัวขึ้นของ trailing พี อี นะครับตัว
ครับ
ปี สี่สิบ เนี่ยอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ เท่า ปี ศูนย์แปด เนี่ย ห้าถึงหก เท่า แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็น crisis ของ Eurodebt เนี่ยอยู่ประมาณ สิบ เท่านะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า
ได้ครับ
trailing พี อี ของตลาดเอามันจะยกตัวขึ้นเหตุผลเพราะว่าโครงสร้างกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันเปลี่ยนไปตั้งแต่ช่วงของต้มยำกุ้งซึ่งเราผูกพันผูกพันผูกเขาเรียกว่าสัดส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในการเงินช่วงศูนย์
ครับ ได้ครับ
ศูนย์แปดเนี่ยก็จะเป็นพลังงานการเงิน ซึ่งก็ยังดูมองว่ามันเป็นผันผวนตามภาวะกิจรุนแรงคือ P ก็จะต่ำหนึ่งศูนย์เนี่ยเริ่มดีขึ้นหน่อยขึ้นเป็นสิบเท่าเพราะว่ามีกลุ่มพาณิชย์กลุ่มอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วที่รอบนี้โครงสร้างตลาดกลุ่มที่เป็น
ได้ครับ ครับ
commodity เนี่ยเหลือแค่มาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
พี อี ของ trailing เนี่ยมันควรจะสูงขึ้น สิบถึงสิบห้าซึ่งถ้าตีกลับมาเนี่ยก็จะเห็น
ได้ครับ
index อยู่ประมาณสักเก้าร้อยถึงเก้าถึงประมาณพันจุดนะเพราะฉะนั้นคิดว่าโซนนั้นเนี่ยเป็นโซนที่น่าจะเริ่มสะสมจริงๆละสำหรับหุ้น long term ครับ
ครับ ได้ครับ ครับสุดท้ายนี้ครับ ขอถามถ้าหากว่าลงมาจริงนะฮะ หุ้นที่จะแนะนำช่วงนี้จะสะสมคือหุ้นตัวไหนครับ
ครับถ้าถ้าเป็นกลุ่ม food ที่เราบอกถ้าเรียงตามกลุ่มนะฮะก็จะเป็นกลุ่ม สายการบินไอ้ขอโทษสนามบิน
ครับ
เอ โอ ที นะฮะกลุ่ม ค้าปลีกก็จะเป็น ซี พี โอ Makro หรือกลุ่ม food ซี พี เอฟ ซี ยู อย่างวันนี้เราเลือกตัวที่เป็นแนวโน้มดีคือตัว อาร์ บี เอฟ
ครับ
นะครับ คาดว่างบไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะเพราะว่ามีการสั่งซื้อพวกสารปรุงแต่งไปในใส่อาหารในช่วงที่มีคนมีการกักตุนกักตุนอาหารมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ว่ามีงบการเงินที่แข็งแกร่งแล้วก็พื้นฐานค่อนข้างดีราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยอยู่แถวๆสามบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ลงมาจาก consensus ของนักวิเคราะห์ที่ประมาณ ห้าถึงหก บาทพอสมควรนะนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่
ครับ
มีเป็นความ defensive แล้วก็มี growth ที่เกิดขึ้นได้
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ คุณธีรวุฒิ กาญนิภากุลนะครับ จาก ซี จี เอส เอ็ม บี ประเทศไทยก็ประเมินกันปีนี้มีโอกาสถูกปรับลดประมาณการของตลาด แล้วก็บริษัทจดทะเบียนนะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ลงทุนช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ